สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมพิมพ์พลอย Audio Novels นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปพิเศษนิดนึงค่ะ ก็เนื่องด้วยนะคะ ทุกคนอาจจะเห็นว่า เอ๊ะทำไมสายใยสวาทหายไปเลย และแถมมีการลงคลิปเก่าๆ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งก็อยากให้ทุกคนเข้าใจกันนะคะว่า เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าตอนนี้นะคะ คุณพี่ยูเนี่ยแจ้งเตือนมาในบางคลิปนะคะว่า อาจจะมีเนื้อหาที่ไม่ถูกใจคุณพี่เขานักนะคะ ทางเราก็เลยตัดสินใจว่างั้นต่อไปนี้นะคะ นิยายของช่องเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิยายที่จบไปแล้ว รวมทั้งนิยายเรื่องใหม่ที่กำลังจะลงทุกๆเรื่องนะคะ ก็จะมีการตัดทอนฉากที่คุณพี่ยูเนี่ยไม่ถูกใจออกทั้งหมดนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็มีการเรียบเรียงเนื้อหาใหม่นะคะ ซึ่งทำให้ถูกใจพี่เขา ช่องของเราจะได้อยู่รอดปลอดภัยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจกันด้วยค่ะ ส่วนเวอร์ชั่นเต็มๆนะคะ ไม่มีการตัดทอนเนี่ย พวกเราก็ต้องขออนุญาตไปขายในเว็บแล้วกันนะคะ ซึ่งก็ถ้าใครนะคะอยากฟังแบบเต็มๆเลยก็ลองไปสนับสนุนกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของนิยายเสียงนะคะ แล้วก็อีบุ๊กด้วยนะคะ ลองไปหาซื้อกันได้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องเราเหมือนกันค่ะ แต่ส่วนใครนะคะที่คิดว่าแหมฉากรักโรแมนติกอะไรแบบนั้นไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่ายังไงนิยายของเราก็สนุกกันอยู่แล้วนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ก็เจอกันได้ในทางนี้ เราก็จะมาลงนิยายให้ฟังกันตลอดๆนะคะ ก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วก็ส่งข้อความมาพูดคุยกันก็ได้นะคะ และที่สำคัญค่ะ ก็คือช่วยกันดูโฆษณากันด้วยนะคะ แค่นี้ละค่ะ สนับสนุนพวกเราจนมีกำลังใจทำคลิปกันต่อไปได้แล้วล่ะค่ะ เอาละค่ะ แล้วเจอกันนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ